สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนทุกคน สบายดี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปสาวบัวไลเนาะพี่น้อง พอๆกันคือเก่าพี่น้องก็สองสาวบัวไลไกลถิ่น วันนี้สาวบัวไล ได้กระตาก็ไม่สาว แบกเข้าป่ากับเอื่อย กับเอื่อยคือเก่าอีกพี่น้อง หาแหย่ไข่มดแดง ไปพี่น้อง เข้าป่าแหย่ไข่มดแดงมาหลุดมาชมกันว่าสิได้ ไข่ มดแดงหรือบ่เนาะ ก่อนที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้เด้อ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของซามูไรที่ได้ลง YouTube ไปกะ พี่น้องก็สิได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้อง ไปพี่น้อง นี่ไข่มดแดงผู้น้ำเอื่อยผู้ สิเป็นอันอื่นย้อนห้างมดแดงห้างเดียว เพื่อสิแหย่ห้างมดแดงผู้ หาอยู่หากินรอบค่ำพี่น้องเอ้ย กินรอบ เที่ยงแล้วเขายังเหลือรอบค่ำ บ่แม่นยังได้พี่น้องอันนั้นนะ <laughs> เพิ่นย่อมาเพื่อ เพิ่นเตี้ยแล้วเพิ่นสิง้อยเพิ่นบ่ถึงแค่อันห้างหมูแดงอยู่เทิงผู้ อยู่ปลายไม้ผู้ แล้วเพิ่นสิง้อยขึ้นพูนแหละ ลืมถืออัน ต่างใหญ่มานำพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง บ่ฮู้เพิ่นสิถึงหรือบ่ก็ยังบ่ฮู้ โอ้ แหย่อยู่เทิงผู้ใด โอ้ งอย บ่ถึงก็ต้องถึงเพิ่นว่ะ หากินสันสูงพี่น้องเอ้ย อือ เอา บ่ กระตาในมวนเบิดเผื่อไปหอดอันห้างแดงพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้ยัง หมุนเป็นหมุนเลยนะพี่น้อง โอ้เป้อ แทง ถัง ปวดปวดขึ้นไปโลด อ้าเท่าห้างบักใหญ่เลยพี่น้อง ค่าเครือสิ ค่าเครือ ค่าเครือได้น่ะ ข้าเครือ ตอนนี้ เอื้อยเพิ่นบ่ถึงหางมดแดง หางมดแดงในปลายพูดพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดแนวใด มาลุ้นนำกันพี่น้อง ตอนแรกเพิ่นสิขึ้นกกกกอันนี้ กกนี้เพิ่นขึ้นบ่ได้ มาลุ้นพี่น้องเพิ่นสิเอาหยังมา เห็นเพิ่นย่างไปเทียงเขาเจ้า เพิ่มความสูง
อะไรวะ ได้ปะ
โอ้ยมวยดิ เจ็บใสเด้อพี่น้อง หางหมูแดง หางหมูแดงหางเดียวได้อนะพี่น้องเอ้ยลงตัว โอ้ยเจ็บใจ นี่แล้วพี่น้องเอ้ยเกิดมาเตี้ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เพิ่มความสูงพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพี่น้องนั่น ถ้าผู้ใด เฮ็ดสูตรได้เด้อพี่น้อง ถ้าเห็นเทียงคนอยู่ใกล้ ถ้า เห็นเทียงคนอยู่ใกล้เลย บ่แย่ บ่แย่บ่แดงเลยบ่บ่ถึง เอาสูตรนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตาย พระเจ้าสิหากันได้บ่เห็นเอา กันได้ก็ใหญ่โพดบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ ได้บ่ได้บ่จุกหาไว้ก่อนดิ หัวไว้ก่อนเมื่อยดิพี่น้องเอ้ย ป๊าดได้จะว่าลงทุนไปเอาอัน คันได้เถียงหลักคันได้เถียงเขาเจ้า คนบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
มองดูมองดูมัน
ไปเอาอันนั้นให้เพิ่นก่อน เอาพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้สิได้หรือว่ายังสิมาต่ออีกบ่ยังบ่ฮู้ เอากระตามันเอาคันได้เขาจะเอามาเอาคันได้ขึ้นบ่ได้บัดเนี้ย เออเอาบ่แม่นเอาไปสาวขึ้นบ่ได้ พี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง เพิ่มความสูง นี่แหละเกิดมาเตี้ยพี่น้อง ได้เฉยเอา บ่ฮู้สิไข่หรือบ่ ฮึ พี่น้องเอ้ยเหียบ่เลยพี่น้องเอ้ย เหียคักเหียแน่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ความสู้ซนหากิ่วหากินแรง ไข่อยู่แต่ว่า ไข่มดแดงน่ะเหี่ยลงสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ห่างๆสามกระตานี่ ไข่อยู่ นี่นะเอา เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยห่างหน่อยเด้ พี่น้องเอ้ย <laughs> เอา ได้ดูไปได้บูตอนนี้ พอเอาคันได้เขามา เบิ่งพี่น้อง มัวแต่แย่ไข่บัวแดง มาลุ้นพี่น้องลงทุนไปหลักอันคันได้เข้าเจ้ามา ตอนนี้ก็ ย่านผู้เจ้าเขาเจ้ามาเพาะกับปะนันหลักเขาได้เขาเจ้า แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิได้จักไข่ไข่บัวแดง โอ้ งานะก็มีมาตรฐานนี่ เด้ ค่าเครือ เอาเอาลงเลยเอาเอาบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ยไหวบ่ไหวบ่ไหวพี่สาวพี่น้อง ลงทุนลงทุนเอาขาไดมาเพราะว่า เอาลงมาเพราะว่า
หอมเบิด หอมเบิด
ไข่มดแดงความมืดพี่น้องฮะนะนะ ลงทุนเอาอัน เอากันไดหลักกันไดเขาจะเอามา
ได้เท่านี้ได้เท่านี้ หอมเบิด
หัวน่ะแม่
อืมนี่คือดิ
มันได้ตอนนี้ ลงทุนเอากันไดเขาจะเอามา
นี่บ่ได้
เหี่ยวอะไรก็ไปไป ตาย ตายตายมันจะกันได้กันเป็นบ่เป็นเบาเลยพี่น้อง สิสิ
ลงก็เจ้าก็ได้มาให้
กันได้กันเสียแล้ว ปาด เผาอย่างได้พี่น้อง อย่างเซ่อีก อย่างกับอย่างเซ่เลย หนัก กันได้ก็เจ้าหนัก แต่ใครไหนก็เจ้าบ่อยู่บ่อยู่เถียงก็เจ้าบ่ได้ออกมา บ่บ่ได้ออกมาหน้ามื้อนี้ นี่แหละพี่น้อง ชีวิตชูชน เอาลงมาผัดความซ้ำพี่น้องเห็นได้ได้สนั่นนะ เอาไข่ลงไข่มดแดงลงมาผัดขวาความซ้ำโอ้ย
ไข่
ฮะ
ไข่มันไงก็ได้
ไข่ยังเงียบ่ได้ แท้ว่าเอาลงมาแบบความ
ทองแดงหลายสูง
มแดงลายสูงไม่สาวมาถึง
จะเอาถึง
ไปพี่น้อง ไป ไปลุ้นกันต่อไปพี่น้อง
ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่ใหญ่เพิ่นวะ สาวบัวไลกัน มาจนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย จะได้ มาเห็ดอยู่เห็ดกินนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หมดครบ ทำอะไร ก็ได้ซ้ำนี้พี่น้องเอ้ย ไข่มดแดงไข่น้อยไข่ใหญ่ผสมกัน จนอันจงลงลงทุนเอาอันขันได้เขาจะไปอัน เออหมดครบ ขันได้เขาจะไปอันขึ้นเอา ก็ได้ซ้ำนี่เลยพี่น้อง ถ้วยหน่อยหนึ่ง บ่ได้เฮ็ดหยัง สมมาพักสมมาพักควรแล้วเนาะพี่น้อง ชาวบุรีก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องคำเลย ได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นอยู่เห็ดกิน คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตาม อย่าลืมกด subscribe ลูกกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวบัวไล ที่ได้ลง คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม <sighs> เมื่อยหมดแดงครบจนเมื่อยหัวก็จนเมื่อยจนเจ็บสายเลยพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวยสบายดี